ข้าวกับเผลอ ปลาผัดฉ่าแล้วก็
อืม
งัว อาหารย่างย่างย่างน่ะ แล้วก็ข้าวค่ะ แล้วนี่ก็น้องต้นอ้อคนสวย
ค่ะ
เรามีความสุขกันสองแม่ลูกค่ะ วันนี้น่ะ
กินข้าวด้วยกันนะคะทุกคน
อืม มากินข้าวด้วยกันเด้อ
มามา มากินด้วยกันเลยค่ะ
มีอะไรน้องอ้อเขาก็จะปลอบใจแม่อยู่เสมอ เขาก็สอนแม่ว่าทำอย่างนี้นะ เพราะเขาเก่งเนาะเขามีความรู้กว่ายายเนาะยายก็ความรู้งูงูปลาปลาค่ะ
อย่าว่าหนูสอนแม่เลยเพราะว่า
ก็ต้องต้อง
บางที หนูให้สติ
ต้องบอก อืม
ให้สติแม่ในเรื่องที่แบบว่าบางทีแม่บางทีความคิดคนเราถ้าอยู่คนเดียวเนาะ
อืม
ถ้าอยู่คนเดียวอ่ะบางทีเวลามีปัญหาเข้ามาเออมันจะเตลิดเพราะฉะนั้นลูกก็ต้องคอยให้กำลังใจแม่
มันจะเตลิดเปิดเปิง อืมต้องชี้แนะเอาไม่ให้สอนก็ชี้แนะเอา
แล้วเวลาที่ลูกเออเว ใช่เวลาที่ลูกมีปัญหาลูกเองก็ก็ต้องการกำลังใจแม่ก็เป็นคนที่คอยให้กำลังใจลูกก็คือมันมันเป็นสิ่งดีๆที่ อ่าแม่กับลูกมอบให้กันนะเนาะหนูก็รู้สึกดีใจเมื่อวานนี้หนูขอบอกตรงๆเลยว่าหนูเป็นห่วงความรู้สึกของแม่หนูเป็นห่วงความรู้สึกก็คือวันนั้นที่ไปกกตูมน่ะหนูเห็นแม่แล้วหนูรู้แล้วว่าแม่มีความรู้สึกอย่างไรอ่าเป็นเราเราก็ไม่สบายใจหรอกเนาะแม่มันไม่ใช่ความสบายใจเนาะแต่มันก็ไม่ได้หนักหนาสาหัสถึงขั้นว่าที่เราต้องล้มหมอนนอนเสือคือเราก็ต้อง
อืม จ้า
ต่อสู้ไปตามกระบวนการ
อ่า
นะคะก็อันนี้ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของท่านทนายเนาะแล้วก็เป็นความอยู่ในดุลพินิจของศาลท่าน
ถูกต้องค่ะลูก อ่าอืม เรายังไม่ได้การันตีว่าใครจะผิดจะถูกอืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วมันก็เป็นคดีที่แบบว่ามันก็เบาเนาะแม่เนาะมันไม่ถึงกับ
เพราะฉะ อ่าเพราะฉะนั้นนะโลกโซเชียลก็อย่าไปตั้ง
อย่าไป
แรงค่ะ
แรงอ่ะ
ยายนะเข้าไปดูช่องหนึ่งอะแรงมากเลยว่ายายจำลองเนี่ย
ค่ะ
ไม่เป็นอันกินอันนอน อืม ยังไงก็ไม่รอดเขาเชือดแล้ว อันนี้ยายก็อยากอยากฝากไปบอกช่องใหญ่ๆนะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่รู้จริงอย่าพูดค่ะ
ค่ะก็อย่าอย่าพูดให้ยายแบบว่าเสียขวัญกำลังใจมากเกินไปเนาะเพราะว่ามันเป็นค
อืม อืม ว่าเออยังไงก็ไม่รอดแน่อืมเขาพูดว่าเงี้ย
อ่าใช่ค่ะมัน มันไม่ใช่
โอ้ย
อะไรที่ร้ายแรงเนาะแม่เนาะ
อืม
มันไม่ใช่อะไรร้ายแรงเลยนะคะมันเป็น
เป็นอะไรเพราะปากเจ้าของเขาเขาไปเอาทำคลิป
ค่ะ
แต่เหมือนเขาปลอบใจ แต่เขาก็จะซ้ำเรา
ค่ะ
อ่าป้าหมอตายเพราะปากก็บอกแล้วไม่เชื่อ
จ้า
เขาพูดว่าโอ้ยอันนี้
อ่ะก็ไม่เป็นไรเลิกเลิกคิดจบกินเขาว
ไม่ได้เลยค่ะ
มาเอากล่องมาสิถือให้กินให้
แต่ก็
เอฟซี
แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกยายก็มีกำลังใจคือ
เบิง
ดอกอ้อเป็นคน
ลูก
อืม
มา
เป็นคนให้กำลังใจยายอยู่
เอากล้องมาอ้าวกินโชว์รายการกิน
การกินโชว์นะได้แบบ
รายการกินโชว์นะคะ กินโชว์
จะให้กินแบบแบบไหนแบบอร่อยหรือไม่อร่อย
แบบอร่อยค่ะกินแบบอร่อยค่ะอุ้ยผัดชานะคะทุกคน
อ
ปืลาผัดชา
ม
นี่คือปลาผัดชาที่แม่ทานนะคะ ปลาผัดชานะคะอุ้ย
แล้วกุ้งไฟมองเลย
กินเยอะๆนะคะ วันนี้ เอฟ ซี เลี้ยง
ฮะ
เอฟ ซี ช่องหนูเลี้ยง ไม่ประสงค์ออกนาม ที่แรกต้นอ้อว่าจะพาแม่มาทานสองคน แล้วก็ปอบแบบว่าต้นอ้ออยากจะให้กำลังใจแม่เนาะ แล้วทีนี้ เอฟ ซี เขารู้ข่าว
อันนี้กุ้งค่ะ
อ่า เขารู้ข่าวเขาเลยบอกว่าขอเป็นเจ้ามือนะคะ ก็ต้องขอบพระคุณ เอฟ ซี ที่ไม่ออกนามที่ไม่ประสงค์ออกนามนะคะ
ก็ขอขอบคุณคนที่ไม่ประสงค์ออกนามได้รู้แล้ว
แต่ยายรู้อยู่เนาะ อ่ายายรู้แล้วว่าใครนะคะ
ความลับไม่มีในโลก
<laughs>
นะ
ใช่
แล้วก็ขอขอบคุณแล้วขอให้ถูกหวยรวยเบอร์วันนี้เลขออกอย่างก็บ่ฮู้เลย
อืม <laughs>
แต่ถ้าเกิดกลับไปนี่เราถูกเลขเลยจะว่ายังไงวะต้นอ้อ
อ๋อก็สิว่าจั่งใดก็ถูกตัวเนาะ
กลับมากินใหม่ไหม
<laughs> กลับมากินใหม่
อืม
<laughs> คันถูกกลับมากินใหม่
เออ
เอามื้อใหม่อย่าฟ้าวกลับมา คันถูกต้องตั้งสติซะก่อน
ว่าจะเอาไปใช้แบบไหนเงิน
ใช่ <laughs> โอ๊ย อย่าเว้าแนวนี้ อย่าเว้าแนวนี้
ไม่ได้เห็นจะยากเลย ลุงพลก็ตั้งกล้องกระถินอยู่เก้ากองแล้วก็เอาคนละกองเลย
<laughs> เอาคนละก้อน
อืมเอาให้มันล่ำลือไปเลย
เอาให้ล่ำลือ
เอาคนละกองไปเลยแม่ลูก
เอามาค่ะเอฟ ซี มากินด้วยกัน
นะ
สวยคู่กันจ้า
คิดถึงแม่อยู่ค่ะ
ว่าสั่น เดี๋ยวต้นอ้ออ่านคอมเมนต์เนาะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ต้นอ้อถ่ายคลิปให้แม่ก่อนเนาะ ตอนนี้อาหารเราก็
ห้านาทีก็ได้
น่ากินมากเลยนะคะ
ของยายห้านาทียัง
เอา เอาห้านาทีก็ได้บอก
อ๋อได้
อ๋อโอเค
มา
งั้นก็ห้านาทีแล้ว
ขอกราบขอบคุณคนที่ใจดีนะ
ค่ะ
ที่มาเลี้ยงข้าวของคุณยายค่ะเอาไปเอามานะคลิปพอกินบ่ได้แล้วปิดปิดหูปิดตาค่ะ
ค่ะโอ๊ย เปลี่ยน โอเค
กดเลย
เอายังมากด
อืม
กดแน่
มือมือมือ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เข้าไปดูย้อนหลังให้คุณยายด้วยค่ะ
อืม อ่า
ขอบคุณค่ะ